ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังในวงการบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากจริงๆ จนหลายๆ คนอดที่จะอิจฉาไม่ได้เลยสำหรับครอบครัวนางร้ายหน้าสวยอย่างเนยโชติกา และสามีหนุ่มหล่ออาร์ม จันทร์สิริ ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่มีทายาทตัวน้อยๆอย่างน้องอคิณและน้องลลิณ มาเติมเต็มความรักและความสุขให้กับครอบครัวแล้ว และด้วยความที่น้องอคิณและน้องลลิณเป็นเด็กที่น่ารักขี้เล่นและทะเล้นมากๆทำเอาแฟนๆตกหลุมรักกันเป็นแถว จนตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆ คนไปแล้ว แถมยังมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ทำเอาคุณแม่เนยสุดงง เมื่อมีภาพสามีโผล่ไปหลอกขายทุเรียนทำเอาคนที่ซื้อไปถึงกับต้องมาโพสต์ตั้งคำถามว่า สั่งทุเรียนพี่คนนี้ไป บอกทุเรียนจะมาถึงตอนเย็นวันนี้ แต่เราถามหาใบสลิป ส่งของบอกลูกน้องไม่ได้เอามา แต่ส่งของจริง พี่คนนี้จะโกงเราไหมคะ สอบถามหน่อยค่ะ ในขณะที่สาวเนยได้แคปภาพมาโพสต์ลงใน Facebook พร้อมระบุข้อความว่า ใครเอารูปสามีอีฉันไปขายทุเรียนคะ วันนี้มีลูกเพจส่ง IG มาหลายคนเลย วันก่อนก็เอารูปไปขายครีมอะไรก็ไม่รู้